เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครใหม่จากตู้สงครามเลือดพันปีล่าสุดนะครับ ก็ครั้งนี้จะเป็นคิวของพี่แชสซาโดะยาสุโทระนะ ก่อนหน้านี้ผมมีการรีวิวมหาเทพยูรุจิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ได้รับชมความเทพของนางก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพี่แชทกันนะ หลายๆ คนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าตัวของพี่แชทเนี่ยเขาเป็นเทพ PVP คนใหม่นะ เป็นเมตา PVP คนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้นะว่าสรุปพี่แชทเนี่ยเขาเทพจริง ๆ หรือเปล่าสมคำล่ำลือที่หลายๆ คนพูดกันหรือเปล่าอ่ะไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับแชทในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่ามนุษย์สีฟ้าสาย PVP นะ สาย PVP เน้นสี่ค่าเลยนะ เลือดโจมตีป้องกันครินะครับ ซึ่งสี่ค่านี้ของแชทถือว่าดูดีเลยนะ อยู่ระดับที่สูงระดับหนึ่งนะครับ และตัวของแชทยังเป็นผู้สังหารชตาลิเตอร์ แล้วก็เผ่ามนุษย์ด้วย killer 2เผ่าใน PVP ณ ปัจจุบันนะ เพราะว่า PVP ณ ปัจจุบันเนี่ยคุณไม่ค่อยเจอเผ่ายมทูตแล้วนะ คุณจะเจอควินซี่เจอมนุษย์ซะส่วนใหญ่นะครับ และในส่วนของความสามารถของ EX Skill นะครับ จะเป็นในส่วนของลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ ถ้าเป็นกรณี5/5คุณได้ 20%ถ้าเป็น1/5ได้ 16%อันนี้เนี่ยถามว่าดูดีไหม มันก็ดูดีแต่จริงๆ ผมอยากได้ให้มันสลับระหว่าง EX Skill กับลิงก์ซะมากกว่า ลิงก์ของแชทเป็นบวกความแรงโจมตีปกติ 35%มันสูงครับ แต่ว่าความถึกของแชทเนี่ยมันไปกองอยู่ที่ EX Skill นะ ซึ่ง EX Skill เนี่ยมันจะถึกสุดก็ต่อเมื่อคูณ5/5ถ้าเป็น1/5ความถึกเทียบกับตัวละคร PVP อื่นๆ ผมว่าด้อยกว่าตัวละครเมตา PVP คนอื่นนะ เพราะคนอื่นเนี่ยเขาสตาร์ทที่ 20 21 แต่แชทสตาร์ทที่ 16%นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่ว่าความแรงเนี่ยแรงกว่าชาวบ้านเขาแน่นอน เพราะว่าบวกโจมตีปกติถึง 35%เลยนะครับ ก็เป็นลิงก์ที่มองได้ 2 มุมมองนะ ชอบความแรงก็อาจจะชอบลิงก์นี้ แต่ถ้าเกิดชอบความถึกอาจจะรู้สึกเสียดายเรื่องความถึกไปนิดหนึ่งนะครับ และต่อมาเรามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่แชทได้รับกันบ้างนะครับ อย่างแรก skill passive นะจะมีในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวก 1 ครั้งด้วยกันนะ ความกว้างของการโจมตีปกติกว้างขึ้น 20%พร้อมกับโจมตีโดนศัตรูแน่นอน 100%นะไอ้พวกศัตรูที่มีในเรื่องของการหลบหลีกนะครับ มีความสามารถหลบหลีกเผ่ามนุษย์ ใส่อุปกรณ์หลบหลีกนะทำ ability หลบหลีกมาแชทไม่สนใจ โจมตีโดนแน่นอนนะครับ ก็เป็นของดีใน PVP นะตอนนี้นะ เพราะว่าหลายๆ คนเขาแก้ทางอิชิดะด้วยการ ใส่หลบหลีกมานะกลัวอิชิดะยิงโดนนะก็ใส่หลบหลีกกันมากันเต็มนะสำหรับแชทไม่กลัวต่อยโดนแน่นอนนะครับและ ability ที่แชทได้รับนะครับส่วนมากจะเป็นในส่วนของ PVP ส่วนใหญ่เพราะเขาเป็นตัวละคร PVP เนาะอย่างแรกเฉพาะ PVP เท่านั้นนะครับแชทจะเป็นอมตะช่วงท้ายเกม ถ้าเกิดแชทเลือดลดหมดนะครับตัวแชทจะไม่ตายเลือดจะคาที่ 1 หน่วย ในจังหวะนั้นเนี่ยศัตรูจะโจมตีมา damage เท่าไหร่ก็ไม่ระคายเคืองนะก็เป็นอมตะช่วงท้าย 5 วินั่นแหละนะครับบวกความแรงโจมตีปกติ 60% รวมกับลิงก์ที่ได้รับเลยเป็น 95% นะถ้านับจาก ability อยู่ที่ 60% ก็สูงเช่นกันนะครับมีในเรื่องของความสามารถเพิ่มความถึกมาด้วยนะถ้าเกิดแชทเลือดลดต่ำกว่า 50%จะได้ลดความเสียหายที่ได้รับอีก 50% เข้าไปด้วย ก็มีความถึกเพิ่มเข้ามาในส่วนของ ability นะครับ ability ต่อมาขี้โกงมากใน PVP ณตอนนี้นะครับ มันจะทำให้การ boost ATK DEF แล้วก็ FCS เนี่ยค่าโจมตีนะค่า cri ค่าป้องกันเพิ่มขึ้นช่วงต้นเกมใน PVP 10 วินาทีนะ ซึ่งตัวเลขเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ 30%นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่แม่นเรื่องตัวเลขนะ ถ้าเกิดเอาที่ไปเจอมาเนี่ย เห็นว่ากันว่าอยู่ที่ 30%นะ ก็ buff ATK DEF แล้วก็ FCS เป็นระยะเวลา 10 วินาที 30%นะครับขี้โกงมากใน PVP นะ ความสามารถนี้โดนยกเลิกไม่ได้ด้วยนะครับ ก็คือเก่งกว่าชาวบ้านช่วงต้นเกม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ความสามารถนี้จะไม่ซ้อนทับกับการ buff ทั่วไป ไอ้พวกมี skill buff super buff อะไรพวกนี้เนี่ย มันไม่ซ้อนทับกันนะครับ ถ้าเกิดกด buff มาปุ๊บ ตัวแชทก็ยิ่งเก่งขึ้นไปด้วยนะ บอกได้เลยว่าเป็น ability ที่ขี้โกงมากใน PVP ณ ปัจจุบันนะครับ ยกเลิกอมตะช่วงท้ายด้วยนะ ก็ตรงตัวเลยไอ้พวกที่มีอมตะช่วงท้ายที่ไม่ตาย 5 วินาที แชทต่อยทีเดียวตายเลยนะครับทะลวงสถานะไร้เทียมทานนะครับ มันจะมีตัวละครที่มีสถานะไร้เทียมทานก็คืออันล่างนะครับ อันล่างเนี่ยจะเป็นอมตะช่วงต้นเกม 10 วินาทีนะครับ แต่ถ้าคุณมีทะลวงสถานะไร้เทียมทานเนี่ย คุณจะต่อยเลือดลดแน่นอนนะ เริ่มต้นมาคุณต่อยปุ๊บเลือดลดเลย แต่ใครที่ไม่มี ability นี้จะต่อยตัวละครที่มีไร้เทียมทาน 10 วินาทีแรกไม่ได้นะครับ ยกเว้นต้องมีทะลวงเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันใช้ได้แค่เฉพาะ PVP เช่นกันนะครับ และต่อมาเฉพาะ PVP นะครับศัตรูไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้ก็ตรงตัวนะศัตรูไม่สามารถฮิวได้จะฮิวจาก ability ฮิวจากสถานะปกติไม่สามารถฮิวได้เลยนะครับ เพิ่มฮิตโจมตีปกติบวก 3 ทุกคอนเทนต์นะ จะตีกิลจะ PVP จะลงสังเวียนจะลง PVE ต่างๆ ก็เบิ้ลฮิต3หมดเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Super Armor นะครับ อันนี้แน่นอนต้องมีอยู่แล้วนะ เพราะว่าเป็นของจำเป็นใน PVP นะทำให้คุณโดนโจมตีไม่ล้มไม่ชะงักนั่นเองนะครับ มีในส่วนของการทะลวง barrier ศัตรูด้วยนะศัตรูที่ใส่ barrier มาแชทไม่สนใจตีทะลุไปได้เลยนะ ก็เอามาแก้ทางเผื่อคนอื่นเขาใส่ barrier มานะก็ตีทะลุไปได้เลย ไม่สนใจการการ์ดแล้วก็ไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยนะ อันนี้เผื่อเอาไปเล่นในดัน PVE นะก็ เผื่อเบื่อใน PVP อยากไปต่อยใน PVE บ้างก็สามารถเอาไปใช้ได้ ไม่ต้องกลัวการไม่ต้องกลัวการบล็อกการโจมตีระยะประชิดนะครับภาพรวมจาก ability ก็ดูเป็นตัวละคร PVP ที่เก่งแหละนะ มีบวกความลงความแรงต่างๆ เอาไปต่อยใน PVP ตัวนี้มี damage แบบชัดเจนแน่นอนสำหรับเจ้าแชทนะครับ และต่อมาเรามาดูในส่วนของการแนะนำคัมภีร์กันบ้างนะครับสำหรับแชทนะครับเป็นสาย PVP เนาะก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะแนะนำ2สายเนาะระหว่างสายแรงกับสายถึกนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องไปแยก2สายแล้วนะครับเรามาพูดในเชิงการใช้งานกันดีกว่านะไม่นั้นมันจะดูแบบเหมือนบังคับเฉพาะทางเกินไปนะครับสำหรับแชทช่องที่ 1 ยังไงผมก็แนะนำขึ้นต้นด้วย ATK นะครับเพราะว่าตัวแชทเนี่ยมีความแรงเขามี ability รองรับความแรงต่างๆนะถ้าเกิดคุณขึ้นต้นด้วย DEF เพราะคุณรู้สึกว่ามันบางเนี่ย คือตัวมันจะ แปลกๆอะครับคือ damage ก็ไม่มีถึกก็ไม่ถึกนะมันจะเป็นแบบครึ่งๆกลางๆอะผมเลยแนะนำว่าเอา ATK ไปก่อนนะครับแล้วก็เลี่ยงศัตรูที่เรารู้สึกว่าสู้ไม่ได้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น2/5จะเล่นง่ายขึ้นนะก็2/5เนี่ยเลือกได้ว่าคุณต้องการถึกหรือแรงกว่าเดิมถ้าอยากแรงกว่าเดิมใส่เป็น FCS ถ้าอยากเป็นถึกใส่เป็น DEF ซึ่งจากการใช้งานตรงจากผมนะผมว่าช่องที่2เอาเป็น DEF แล้วกันมันจะช่วยให้คุณเล่นง่ายขึ้นมากนะครับเพราะว่าตัวของแชทเนี่ยเขามี killer มนุษย์ killer สไตลิเตอร์ก็จริงนะมีการต่อยอิชิดะได้แรงก็จริงแต่ว่าพอไปเล่นในสถานการณ์จริงอ่ะไม่ได้ต่อย คือตามที่ผมบอกไปในไลฟ์ครับก่อนหน้าเนี่ยคือแชทอ่ะมันมี killer ก็จริงแต่ใช่ว่ามันจะออกแบบมาชนะอิชิดะได้เพราะอิชิดะมันยิงไกลแล้วมันยิงเร็วมันยิงแรงแชทยังไม่ทันวิ่งไปต่อยเลยมันตายก่อนแล้ว <laughs> นะเหมือนที่ผมเคยบอกไปในไลฟ์เลยตอนที่เราทำสรุปภาพรวมข้อมูลกันอะนะครับว่าไอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแล้วตัวแชทเนี่ย EX skill มันไม่ได้ถึกขนาดนั้นในกรณี1/5 2/5 มันต้องไปถึกอีกทีคือแบบ5/5 20% เลยอะนะครับถึงจะได้แบบลดความเสียหายที่ได้เยอะจริงๆผมเลยแนะนำว่าช่องที่2นะจากเล่น มาแล้วเนี่ยผมว่าเอาเป็น DF ดีกว่ามันจะช่วยทำให้แชทยืนได้นานขึ้นเผื่อบางทีเจออิชิดะยิงเนี่ยก็ได้เข้าไปต่อยได้หน่อยดีกว่าโดนยิงแล้วหายไปเลยนะครับส่วนช่องที่3ถ้าคุณรู้สึกว่าใส่ DF ไปแล้วมันยังถึกไม่เพียงพอขอนำเสนอใส่เลือดไปด้วย STA ซึ่งถ้าเป็นผมมี3คัมภีร์ผมก็จะใส่เลือดนะผมจะเอาเป็น ATK DF แล้วก็เลือด <laughs> ต้องการความถึกเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะว่า meta ปัจจุบันเนี่ยอิชิดะมันร้ายแรงเกินไปจริงๆนะมันยิงเร็วมันยิงแรงมันระเบิดระเบ้อมากนะผมเลยมองว่าแชทเนี่ยใส่ไปแบบ รับตีนหน่อยนะใส่เป็น DF แล้วก็ STA แล้วกันนะส่วนช่องที่4เอาเป็น FCS ไปก็ได้นะและสุดท้ายนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังถึกไม่พอก็ใส่ DF ไปอีกอัดให้มันถึกเข้าไปอีกแต่ถ้าเกิดตัวผมใช้ผมมองว่ามี DF มี STA เนี่ยพอละใส่ ATK แล้วกันนะไปไล่ต่อย นะครับนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะใช้ ATK แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาพรวมทีมของเพื่อนๆนะว่าพึงพอใจแบบไหนถ้ารู้สึกว่าโอ้โหมันยังถึกไม่พอก็ใส่ป้องกันไปถ้ารู้สึกว่ามันถึกพอแล้วนะอยากแรงขึ้นนะอยากแลกบ้างก็ใส่ ATK เข้าไปนะอันนี้ขึ้นอยู่กับตามสไตล์ของเพื่อนๆเลยว่าชอบแบบไหนนะครับ และต่อมาในส่วนของอุปกรณ์และก็ลิงก์ตัวละครที่ใช้งานนะครับ อันนี้ผมจัดแบบ PVP เลยนะ แบบ PVP ผมจัดแบบนี้ก็คือกระต่าย 2 อัน แล้วก็ไอขวดยานะครับ มันจะส่งผลในดัน PVP ได้ดีนะครับ ได้ทั้งความถึกได้ทั้งพลังนะครับ อันเนี้ย คือผม1/5ด้วยนะครับ ผมก็เลยเลือกเล่นเป็น ATK ล้วนนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมี2/5และรู้สึกว่ามันถึกไม่พอเพื่อนๆเปลี่ยนอุปกรณ์บางอันนะ บางอันเนี่ยเอาออฟลองเป็นป้องกันได้นะ เช่นแบบ รู้สึกว่ามันยังถึกไม่พอเปลี่ยนออฟลองเป็นป้องกันสักอันหนึ่งถึกพอไหมถ้ายังไม่พออีกก็เปลี่ยนเป็นอันที่ 2 เป็นป้องกันด้วยนะครับหรือถ้าเกิดมันถึกพอแล้วก็อันนึงเป็น ATK ที่เหลือเป็นป้องกันก็ได้นะสำหรับออฟลองนะก็เน้นค่าหลักๆคือโจมตีกับป้องกันนะครับถ้าเกิด มันถึกพอแล้วอยากได้ความแรงก็เป็นโจมตี ถ้ารู้สึกว่ามันถึกไม่พอก็เป็นป้องกันนะแต่ถ้าเกิดเป็นกรณี1/5แบบผมนะกรณี1/5แบบผมทำคัมภีร์ ATK มาเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำว่าออฟลองเป็นป้องกันนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ถ้าเกิดเราไม่มีคัมภีร์ป้องกันนะครับอันนี้โดยความรู้สึกส่วนตัวนะถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันได้ผลก็สามารถใช้ได้นะอันนี้ขึ้นอยู่กับตามสไตล์ของเพื่อนๆเลยนะครับและในส่วนของลิงก์ยังไงก็แล้วแต่ต้องใส่เป็นลดความเสียหายที่ได้รับอย่างน้อย 20% ต้องบอกเลยว่าอย่างน้อยต้องเป็น 20% อย่าไปใส่เป็น 16% นะแบบลิงก์สันเงเสือไม่ต้องเล่าแชทมันแรงแล้วนะไปใส่ป้องกันมาดีกว่านะผมแนะนำว่าใส่ full ถึกให้ได้เท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะอันนี้เนี่ยผมยังงกๆอยู่บางอันมันเป็น 21% แต่ว่ามันไม่ได้โจมตีปกติเข้ามาผมเลยใส่3อันนี้นะเป็น 20% 3 อันแล้วก็ได้โจมตีปกติเข้ามาด้วย 11% นะซึ่งผมว่าดูดีเลยลิงก์อันนี้นะครับอันนี้ใช้งานใน PVP เนาะและในส่วนของอุปกรณ์กับลิงก์ในการเล่น PVE นะครับถ้าเกิดคุณจะเอาแชทไปเล่นในดัน PVE เนาะต้องการความแรงก็ใส่เป็นพวกกระต่ายนะครับแล้วก็ไออันสุดท้ายเนี่ยเอาหลอดยาออกไปใส่เป็นเหยื่อล่อฮอลโลที่บวก ATK กับ FCS แต่ว่าลดเลือดนะครับอันนั้นใช้ใน PVE ได้ดีนะมันบวกความแรงเข้าไปแต่ไม่แนะนำใช้ใน PVP ทุกกรณีนะเพราะมันลดเลือดเราความถึกเราลดไปด้วยนะครับลิงก์ก็ใส่เป็นโจมตีปกติไปก็ได้หรือจะใส่เป็นพวกเลือดเต็มไปก็ได้เพิ่มความแรงแต่มีเงื่อนไขนะอันนั้นคือในส่วนของ PVE นะครับถ้าเกิดต้องการความเร็วก็จัดความแรงเข้าไปใน PVE นะครับ และต่อมานะครับมาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมใช้งานกันบ้างนะครับแน่นอนผมใช้นี่ก่อนเลยหลบหลีก <laughs> หลบหลีกนะครับเอามาหลบอิชิดะหน่อยเผื่อบางทีเจออิชิดะยิงสวนมานะก็หลบ 15% นะก็ถ้าเกิดมันหลบได้ครั้ง2ครั้งก็ถือว่าบุญแล้วนะ <laughs> ปกติผมใช้เนี่ยไม่ค่อยหลบไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ถ้าเกิดมันหลบได้ก็โอเคแล้วนะครับส่วนอันที่2ผมใส่เป็นพลังป้องกันเลยยิ่งผมไม่มีคัมภีร์ป้องกันเนี่ยยิ่งสมควรใส่ให้มันถึกนะเพราะว่าผมไม่รู้จะใส่อะไรแล้วนะครับจะใส่เป็นแบบ barrier ก็ไม่ดีหลังๆเขามีทะลุ barrier หมดนะมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากจะใส่เป็นค่าอื่นบวกความแรงก็ไม่จำเป็นนะอยากได้ความถึกหน่อยนะใส่เป็น DF แล้วกันนะก็แนะนำใส่เป็นหลบหลีกกับDF แล้วกันนะบวกค่าพลังป้องกันเข้าไปนะครับ มาดูในส่วนของ gameplay ของแชทกันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะการโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีระยะประชิด4ครั้งด้วยกันนะครับเป็นการต่อยไปข้างหน้า4ครั้งด้วยกันเนาะ ในส่วนของ skill ที่ 1 จะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่ 2 จะเป็นการโจมตีโดยรอบแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่ 3 จะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้าแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ
倒させてもらうぞ。ラン・ムエルテ。
และต่อมาเรามาดูในส่วนของการลงเล่น PVP กันบ้างนะครับแน่นอนว่านี่คือคอนเทนต์หลักของแชทนะครับก็อุปกรณ์คัมภีร์ผมมีแนะนำไปเมื่อตะกี้แล้วนะครับใครที่ข้ามมาย้อนกลับไปดูได้นะครับไอเดียการจัดทีมมีอิชิดะต้องใส่นะผมมองว่าในณปัจจุบันเนี่ยต่อให้แชทออกมาอิชิดะก็ยังสำคัญกว่าแชทเพราะอิชิดะเขากันการ buff ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่ใส่ตัว buff เลยเพราะว่า คุณลองดูทุกทีมล้วนมีอิชิดะหมดนะเราเลยไม่จำเป็นต้องใส่ตัว buff เดี๋ยวใส่ไปก็เจอกัน buff อยู่ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้สองคนเนี่ยทั้งแชร์ทั้งอิชิดะเนี่ยมันมี ability opening stack boost ด้วยนะครับมันจะทำให้มีการ buff ช่วงต้นเกมนะแล้วก็ไม่โดนยกเลิกด้วยก็เลยต้องใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวผมเอาแชทไปตายก่อนเลย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมเอาแชทไปวัดอิชิดะเขาเลยนะอิชิดะเขา5/5นะพูดง่ายๆคือถ้าผมได้ต่อย ก็มีลุ้นแต่ถ้าเกิดไม่ได้ต่อยก็หายนะซึ่ง อิชิดะมันยิงไกลแล้วมันยิงเร็วอ่ะต้องไปลุ้นให้ อีกฝ่ายหลอนนะตามที่บอกว่าแชทเขา killer มนุษย์ก็จริงแต่ว่าตัว AI ของอิชิดะเนี่ยมันยิงโกงมากนะก็ต้องไปลุ้นกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ไม่ได้กะโชว์แค่ตอนชนะอยู่แล้วให้ดูหลายๆสถานการณ์นะอันนี้คัมภีร์ผมสู้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวมาดูภาพรวมทีมกัน เฮ้ยอิชิดะเขาปล่อย skill ว่ะแชทต่อยต่อยอ้าวกูได้ต่อยปะเนี่ย แชทมึงได้ต่อยปะเนี่ย โอ้ตายซะแล้ว ดูไม่ทันมันได้ต่อยป่ะผมเห็นมันกด skill พุ่งเข้าไปแล้วมันก็หายไปเลย <laughs> อย่าหาทำนะครับอิชิดะเขาแรงมากนะอิชิดะเขา55ครั้งนี้เรามาเจออิชิดะ1/5บ้างนะอันนี้เขา1/5นะครับก็มาลุ้นกันตายก่อนไหมเนี่ย <laughs> ยังไงใน PVP อิชิดะมันก็โหดสุดอยู่ดีอ่ะคือคุณดูดิถ้ามันเก็บศัตรูได้อ่ะมันเก็บฝั่งเราต่อเลยอ่ะโอ้โหแชทยืนไม่ไหว นะเพราะฉะนั้นผมบอกว่าแชทเนี่ยตามที่บอกอาจจะต้องใส่ถึกเข้าไปกันด้วยนะคือตัวเขาต่อยอิชิดะแรงก็จริงแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ต่อยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือ1/5ทั้งคู่นะ ATK ทั้งคู่เจออิชิดะยิงหายเลยมาเปลี่ยนเวกันบ้างนะเอาไอ้เจ้าแชทไปต่อยมิลาโรสดีกว่า <laughs> ดูนี่ต่อยไอ้กูติดอ่อนแรง มันคลิปรีวิวแชทซึ่งอนาถมากเลยแชทผมเนี่ยแล้วอิชิดะผมจะโดนมิลล่ารถพาไปเนี่ยไม่โดนนะติดอ่อนแรงคู่เลย ทุเรศมาก ไอแชทเนี่ยได้เปรียบมิลล่ารถนะเพราะว่ามี buff ช่วงต้นแต่แม่งติดอ่อนแรง เป็นตัวละครตัวแรกที่ผมนำคลิปรีวิว PVP แล้วแม่งเดี้ยงแบบไม่ส่งผล3เกมติดเลย <laughs> มาแก้มือกันหน่อยคือผมอยากให้เห็นตอนแชทมันต่อยอิชิดะไม่ใช่เหรอจะได้เห็นว่า damage มันมีแต่มันเป็นแบบนี้ <laughs> มันไม่ได้ต่อยอ่ะ มันไม่ได้ต่อยแล้วอิชิดะผมเจอเขาเก็บด้วยโอ้โหกันเลย <laughs> นี่ครับผมถึงได้บอกไงว่าตัวแชทเขามี killer อิชิดะจริงแต่เวลาเล่นเนี่ย มันจะลำบากหน่อยนะมันจะไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้ถ้าเกิดเราถึกไม่พอนะแล้วก็ตามที่เพื่อนๆทราบไออิชิดะเนี่ยมันโคตรแรงเลยนะถ้าเกิดแชทมันไม่ถึกมากเนี่ยกว่ามันจะเดินไปต่อยมันมีสิทธิ์เดี้ยงแบบนี้นะผมว่าการจัดทีมก็ขึ้นอยู่กับวิธีการจัด ตัวละครแต่ละเพื่อนๆด้วยนะว่าเพื่อนๆจะจัดแบบไหนนะซึ่งแน่นอนตัวแชทมันเก่งแต่ว่ามันได้ต่อยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง มาต่อยน้องมินนี่กันบ้างนะแชทจัดไปทีเห็นไหมแรงนะเขาได้ต่อยอิชิดะเร็วของงัดหน้ามาหน่อยโอ้โหกดแต่ skill พี่โอเคต่อย มาลองแบบนี้กันบ้างนะ1/5ทั้งคู่ทำไมแชทเขาฉลาดจังแชทเขาพุ่งมาแต่ก็เห็นไหม แชทเขาพุ่งมาแต่ก็ไม่ทันได้ต่อยยังไงอิชิดะชนแชทอ่ะ อิชิดะก็ยังได้เปรียบแชทกว่าต่อให้แชทมันมี killer อิชิดะนะ ผมว่าขึ้นอยู่กับ AI ด้วยแหละนะเมื่อกี้คืออิชิดะผมเก็บของเขาเสร็จแล้วก็อิชิดะผมไปช่วยแชทตีด้วยนะครับคือถ้าเกิดแชทไม่ได้ต่อยมันก็แรงแต่ส่วนมากมันไม่ค่อยได้ต่อยจากที่ผมเล่นมานะครับถ้าจะเอาแชทชนอิชิดะผมว่าต้องเป็นสล็อตกลางนะครับเพราะว่าระยะเดินห่างเนี่ยมันใกล้นะมันทำให้สามารถต่อยได้เห็นปะถ้าได้ต่อยพี่แชทเขาก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ไกลเนี่ยถ้าคุณไปอยู่สล็อตที่2สล็อตที่3เนี่ยมันจะอยู่โซนบนโซนล่างนะระยะมันไกลไปหน่อยผมมองว่ากว่ามันจะเดินไปต่อยเนี่ยลำบากหน่อยถ้าเกิดจะเอาไปตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าจะเอาไปชนกันเนี่ยผมมองว่าอยู่สล็อตแรกจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นสล็อตกลางเนาะมันจะอยู่แบบ ระยะมันจะใกล้กว่ามีโอกาสได้ต่อยนะแต่ทางที่ดีผมว่าเลี่ยงเถอะเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าเอามันไปต่อยอิชิดะเลยให้มันไปเก็บตัวอื่นแล้วค่อยวิ่งไปต่อยอิชิดะทีหลังน่าจะดูดีกว่าที่มันแบบไปชนถ้าเกิดคุณไม่ถึกพอนะถ้าเกิดคุณถึกพออ่ะโอเคอีกเรื่องหนึ่งนะก็ต่อยอิชิดะตัวแตกได้เหมือนกัน มาดูแบบแชทชนแชทบ้างนะของเขาน้ำหอมเยอะกว่าแต่อยู่ที่ AI ผมฉลาดกว่าก็เท่านั้น <laughs> แชทชนแชทนะครับ คืออิชิดะมันออกมาโกเกินอะนะแชทมันตัวใหม่ก็จริงแต่ความว้าวอะมันยังไม่เท่าอิชิดะอิชิดะมันว้าวทุกอนูอะยกเว้น AI โง่ และต่อมาเราลองมาทดลองการเล่นจริงกันบ้างนะครับสำหรับดัน PVE เนาะก็ดันที่ผมลงเป็นดันโบนัสเก็บแต้ม monster level 200 มี super armor แล้วแม่งมีบ่ออ่อนแรงด้วยลืมไป <laughs> แชทเนี่ยผมไปใส่อุปกรณ์ PVE มาแล้วแต่ว่าลิงก์ผมยังใส่เป็น PVP อยู่นะครับมันเล่นลำบากจังเว้ยผมเล่นผิดดันไหมเนี่ยโอ้โห damage เก่งใน PVP นะครับแต่ PVE ไม่ได้เก่งมากไงมาต่อยไม่หายนะครับคือลิงก์ผมเนี่ยใส่เป็น ไอ้นี้ด้วยลดพลังป้องกันแล้วก็ตีแรงนะครับตีปกติแรงอย่าโดนไฟอ่ะเพราะว่าอีกฝ่ายตีเราเบานะถ้าเกิดโดนไฟ burn เลือดเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดนไฟ burn เลือดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้าติดอ่อนแรงเนี่ยเห็นไหมช้าเลย <laughs> โอ้ยต่อยก่อนอย่าตาย <laughs> เล่นผิดดันหรือเปล่าเนี่ยผม <laughs> โอ้ยโดนอ่อนแรงอีกแล้วเลยตลกเลยทีนี้นะอันนี้คือผมไปใส่ลิงก์ถึกใน PVP มาไงมันก็เลยโดน damage เบาหน่อยนะแต่ว่าเราก็ต่อยอีกฝ่ายโคตรจะเบาเลยดูดิ ปึ๊บหลบไออ่อนแรงหน่อย อย่าบอกติดพิษโอ้โหติดพิษด้วยไม่เป็นไรเพิ่มความถึกก็ไปอีกนะเลือดต่ำกว่า 50% ได้ความถึกเพิ่ม มาต่อย หลบ ระวังหมอกก็พอไม่อยากติดอ่อนแรง ดูดิตัวมันเล่นโคตรโง่เลยใน PVE เนี่ย <laughs> คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันต่อยเบาจังวะแต่คุณดูอีกฝ่ายต่อยเรานะอีกฝ่ายต่อยเราเบาเหมือนกันนะเราถึกใช่ไหมเนี่ย82เอง damage นะตัวเราถึกจัดเลยเพราะว่าเราใส่ลิงก์ลดค่าป้องกันมานะเอ้ยลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับมานะครับมันจะทันเวลาไหมเนี่ยเก็บเลือดหน่อย เราเพิ่งถึง wave 2เองเนี่ย <laughs> มันจะทันเวลาต่อยบอสไหมเนี่ย คือถ้าไม่มีบอร์ดเนี่ยผมเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยนะอันนี้เหมือนมาเล่นมึนๆให้ดูอ่ะจริงๆแชทนี่ไม่ต้องเล่นใน PVE ให้ดูก็ได้มั้งเนี่ยตัว PVP <laughs> ไม่ได้นะครับมันเป็นธรรมเนียมนะต้องเล่นให้ดูนะตามสไตล์ช่อง ปึ๊บโอเค นะเพื่อนๆอาจจะบอกว่าพี่ทำไมมาเล่นโง่จังต่อยต่อยต่อยอย่างเดียวใช่ครับมันโง่นั่นแหละมันไม่มีอะไรครับมันต่อยอย่างเดียวครับนะ skill ไม่มี damage นะครับเราก็ต่อยอย่างเดียวแล้วศัตรูเนี่ยมี super armor ด้วยนะมี super armor ไม่พอศัตรูมันถึกด้วยนะเลเวลมัน200นะครับ ไม่ใช่ว่าแชทมันกากนะครับคือศัตรูมันถึกด้วยนะครับ ผมก็เลยแบบ ต่อยเบานิดหนึ่งนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าเกิดจัด full สาย PVE มาเลยอ่ะมันจะต่อยเร็วแรงกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ full นะครับถ้าเกิดผมใส่แบบ พวกของบวกความแรงมามากกว่านี้นะ นี่ต่อย อันนี้ผมใส่กีตาร์ด้วยนะแต่เป็นบวกพลังโจมตีปกตินะครับออฟสุดท้ายออฟลองอ่ะนะครับไม่ได้ใส่เหยื่อล่อมาถ้าใส่เหยื่อล่อก็น่าจะแรงกว่านี้อีกนะรู้สึกผิดเลยไม่ยอมใส่มา <laughs> คือกะไม่เพื่อนๆดูไงว่าถ้าเกิดใส่ลิงก์ถึกเนี่ยมาโดนตีเบานะแต่ลืมไปว่ามันก็ต่อยอีกฝ่ายเบาเหมือนกัน <laughs> นี่เป็นงานหลบหลีกทำงานด้วยไม่หวังใน PVE หวังใน PVP ได้ไหมไอ้หลบหลีกเนี่ยเจออิชิดะยิงตายตลอด <laughs> เพื่อนๆน่าจะเห็นช่วงที่ผมเล่นใน PVP ไปแล้วนะครับนะตามที่ผมบอกเลยว่าแชทเนี่ย ถ้าคุณไม่ถึก คุณเจออิชิดะยิงหายเลยนะทางที่ดีเนี่ยเล่นแชทใน PVP เนี่ยอย่าให้มันไปชนกับอิชิดะ
倒させてもらうぞ。
<laughs> มัน killer อิชิดะก็จริงแต่อย่าไปชนกับอิชิดะมันจะโดนอิชิดะยิงนะครับ ถ้าไม่ตายเท่มากนะจริง นี่มีไอ้กระดูกนี้ด้วยไอ้กระโหลกเนี่ยโอ้โห damage แล้วเนี่ย นี่ต่อยยืนต่อยกับบอส เนี่ย damage ไอเซนล้วนๆ จุดขายมัน PVP อยู่แล้วไม่ใช่ PVE นะครับ
俺たちのやることは決まってる。
ก็สำหรับพี่แชทนะครับเพื่อนๆบางท่านนะครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแชทเนี่ยมันไม่เก่งเหมือนที่คิดทำไมมันสู้อิชิดะไม่ได้ทั้งที่มี killer ทำไมมันถูกอิชิดะยิงตายนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่แปลกใจครับเหมือนที่ผมพูดในไลฟ์ไปครับว่าตัวของแชทเนี่ยเขา killer อิชิดะก็จริงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยมันไม่ได้ลดความเสียหายของอิชิดะนะอิชิดะก็ยิงเขาปกติอะ damage ปกติและอิชิดะเนี่ยมันยิงไกลมันยิงเร็วมันยิงแรงนะแชทเนี่ยตีระยะประชิดกว่าจะเดินไปหาอิชิดะได้เนี่ยเดี้ยงก่อนแล้วนะเหมือนที่ผมแสดงให้ดูนะว่าถ้าเอาไปชนกันเนี่ยแล้วแชทไม่ถึกพอมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดคุณอยากเอาแชทไปชนอิชิดะเนี่ยคุณต้องถึกพอคุณต้องมีคัมภีร์ผมมองว่าตัวแชทเนี่ยถ้าเกิดอยากเล่นลื่นหน่อยแบบสบายหน่อยอ่ะ2/5 ATK กับป้องกันถ้าอยากสบายเลย3/5นะ ATK ป้องกันเลือดนะครับแต่ผมมองว่า2/5ก็พอแล้วนะครับก็มันจะช่วยได้ระดับหนึ่งถ้ามีความถึกเข้ามาเกี่ยวนะเอามาช่วยความถึกเพิ่มขึ้นนะครับและคุณต้องดูอิชิดะศัตรูด้วยว่าศัตรูเนี่ยมันแรงเกินเบอร์หรือเปล่าถ้าคุณทะลึ่งบ้องไปชนกับอิชิดะแบบแรงเกินเบอร์เนี่ยไม่แปลกที่คุณจะปลิวหายนะครับตัวแชทมันต่อยอิชิดะแรงจริงแต่คุณอย่าลืมว่ามันถูกอิชิดะตีแรงเช่นกันนะครับและภาพรวม ability ของแชทกับอิชิดะเนี่ย ตามที่ผมเคยแจ้งไว้ครับยังไงอิชิดะมันก็ดูว้าวกว่า อิชิดะภาพรวม ability ยังดูดีกว่าแชทนะโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าอิชิดะเนี่ยภาพรวมมันดูดีมากนะครับแชทเนี่ย ไม่ได้อ่อนแค่อิชิดะเนี่ยมันบังรัศมีอยู่นะต้องบอกแบบนี้คือตอนนี้ meta ทุกคนก็ต้องหวาดกลัวอิชิดะใน PVP อ่ะอิชิดะมันโหดมากอ่ะนะมันยิงหายยิงหายอ่ะนะครับทั้งที่ดี อย่าเอาแชทไปชนอิชิดะตามที่ผมบอกยกเว้นว่า ของคุณต่างกับเขาจริงๆคุณถึกกว่าจริงๆนะค่อยไปชนนะครับแต่จากที่ผมลองนะครับถ้าเกิดแชทเนี่ยสามารถเข้าไปต่อยอิชิดะได้นะอิชิดะก็เจ็บเหมือนกันนะต่อยอิชิดะหายได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตามที่บอกมีทั้ง killer มีทั้ง ability ที่มันบวกความแรงอะนะความแรงของแชทเนี่ยมันบวกซะเยอะเลยนะครับแต่จะต่อยได้หรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งบางทีคุณเดินเดินอยู่คุณกดแต่ skill อิชิดะเขาซอยยิกคุณตายเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามที่บอกเอาไปชนคนอื่นเถอะนะไม่ต้องไปชนอิชิดะตรงๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าตัวแชทเนี่ยมันอ่อนเกินไปนะครับโปรดวางใจได้นะตัวมันไม่ได้อ่อนเกินไปหรอกนะแค่อิชิดะมันเก่งเวอร์เกินนะครับเราลองปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นดูนะลองเลี่ยงในการชนนะหรือว่าปรับของเพิ่มความถึกอะไรพวกนี้หน่อยนะครับเพราะถ้าเกิดเอาไปชนตรงๆยังไงอิชิดะมันก็ดูได้เปรียบกว่าในเรื่องของระยะการโจมตีแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับและเพื่อนๆที่ลองใช้แล้วรู้สึกยังไงชื่นชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้นะโดยส่วนตัวผมเนี่ยคือถ้าเกิดแชทมันออกมาก่อนอิชิดะมันจะว้าวนะครับแต่ว่าอิชิดะมันออกมาก่อนผมรู้สึกว่าอิชิดะมันว้าวกว่านะรัศมีมันเลยบดบังแชทจนหมดเลยผมก็เลยไม่มีความรู้สึกว่าว้าวกับแชทนะตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะใครที่ตามผมมาจะเห็นตั้งแต่แรกเลยว่าผมไม่ได้ว้าวอะไรกับไอ้เจ้าแชทนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอิชิดะมันทำมาได้แบบเกินมาตรฐานไปแล้วนะครับ แต่ถึงยังไงตัวแชทมันก็ยัง meta นะต้องบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดนึกว่าตัวนี้มันไม่ใช่ meta กระจอกไปเลยไม่ใช่นะถ้าเกิดมีก็สมควรใช้อะแชทมันเก่งนะเป็นอมตะช่วงท้ายแล้วก็ยกเลิกอมตะด้วยแถมมันแรงช่วงต้นด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก่อนจากกันฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าผมจะมารีวิวกันจู่นะโปรดรับชมกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ